ย้อนข้อคิดชมพู่ถึงดิว ฟังแล้วน้ำตาคลอกลางรายการ ดราม่าร้อนสนั่นโซเชียล เมื่อดาราสาวดิวอริสรา ถูกอดีตเลขาออกมาทวงเงินก้อนใหญ่ พร้อมอ้างถึงชื่อบุคคลในแวดวงการเมือง งานนี้ไผ่อดีตคนรักสสหนุ่ม ออกมายืนยันชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง พร้อมเผยว่าได้โทรคุยกับดิวแล้ว ซึ่งดิวขอดูคำฟ้องก่อน จะออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ ไผ่ยังเผยอีกว่า เคยเตือนดิวเรื่องการใช้ชีวิตที่หรูหราเกินไป รวมถึงการนำเงินไปปล่อยกู้ว่าอาจเสี่ยง ด้านชาวเน็ตแห่ขุดคลิปจากรายการสามแซ่บเมื่อ 3 ปีก่อน ซึ่งดิวเคยเล่าชีวิตรักสุดหรู ก่อนแต่งงานกับสามีเซบาสเตียน โดยพูดถึงการถูกเปย์หนัก จนถึงขั้นมีคนซื้อคอนโดเงินสดให้ และยังตอบคำถามของชมพู่อารยา เรื่องการช้อปปิ้งว่า ก็แค่ซื้อของที่ชอบ แต่ไม่ขนาดแม่ชม ในช่วงหนึ่งของรายการชมพู่ยังให้ข้อคิดกับดิว เรื่องความสุขในชีวิต โดยบอกว่าไม่มีอะไรในโลกที่เทียบได้กับลูก ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่วัตถุ แต่คือลูก ทำเอาดิวน้ำตาคลอ งานนี้ดิวจะออกมาชี้แจงเรื่องดราม่าทวงเงินอย่างไร และความจริงเป็นอย่างไร ก็คงต้องติดตามกันต่อไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ